ปฏิบัติการลวงโลกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐในเรื่องของวัคซีนจีนนั้นมันทำให้คนในภูมิภาคนี้ตลอดจนประเทศไทยเชื่อถือ 100% โดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขของไทยผลประโยชน์ต่างๆพวกหมอได้ประโยชน์หมด เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย 17 มิถุนายน สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งรายงานข่าวระบุว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือที่เขาเรียกกันว่าเพนตากอนมิได้ปฏิเสธรายงานข่าวที่กล่าวหาเพนตากอนว่าอยู่เบื้องหลังของแคมเปญลับมุ่งเป้าในการทำลายชื่อเสียงวัคซีนโควิด -19 ของจีนโดยอ้างว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นการตอบโต้อิทธิพลที่มุ่งร้ายของรัฐบาลปักกิ่งกระทรวงกลาโหมเปิดเผยเรื่องดังกล่าวในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อตอบสนองต่อรายงานข่าวที่สำนักข่าวรอยเตอร์ระบุเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2567 ว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐพยายามด้อยค่าคุณภาพของหน้ากากอนามัยชุดทดสอบโควิดและวัคซีนซิโนแวคของจีนให้เสื่อมเสียโดยมีการดำเนินการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบรวมทั้งปฏิบัติการด้านสภาพแวดล้อมข้อมูลหรือที่เรียกว่า IO รายงานระบุด้วยว่าแคมเปญการทำลายชื่อเสียงวัคซีนของจีนเริ่มต้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี 2563 โดยเน้นไปที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมีไทยรวมอยู่ด้วยอย่างเช่นที่ประเทศฟิลิปปินส์รวมทั้งภูมิภาคอื่นๆก่อนที่แคมเปญดังกล่าวจะสิ้นสุดลงในช่วงกลางปี 2564 ซึ่งเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเข้ารับตำแหน่งเรียบร้อยแล้ววิธีการที่เขาทำก็คือว่าดำเนินการเปิดบัญชีโซเชียลมีเดียปลอมขึ้นมานับร้อยๆบัญชีเพื่อจูงใจว่าวัคซีนจากจีนนั้นมีปัญหาเช่นตัวอย่างด้านล่างคือบัญชีปลอมที่สร้างขึ้นมาว่า China and Virus คือ China คือไวรัสนอกจากนี้แล้วเพนตากอนยังพยายามแพร่กระจายข้อมูลผิดๆไปยังพวกผู้ใช้ชาวมุสลิมในเอเชียและตะวันออกกลางด้วยคำว่าวัคซีนของจีนอาจจะมีส่วนผสมของเจลาตินหมู <laughs> ดังนั้นวัคซีนของจีนจึงอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามภายใต้กฎหมายอิสลามซึ่งเป็นเรื่องที่เขียนผิดจากข้อเท็จจริงทั้งสิ้นลิซ่า ลอเรนซ์โฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าภารกิจดังกล่าวมีการใช้แพลตฟอร์มที่หลากหลายรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์เขาอ้างว่าเพื่อตอบโต้การโจมตีที่มุ่งร้ายและมุ่งเป้ามาทางสหรัฐพันธมิตรและหุ้นส่วนเนื่องจากเรื่องดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการปิดเบือนข้อมูลของโรคโควิด -19 ซึ่งจีนในปี 2563 ได้ริเริ่มแคมเปญถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมการบิดเบือนข้อมูลเพื่อกล่าวโทษสหรัฐยังไม่ถูกต้องสำหรับการแพร่กระจายของโควิด -19 เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังได้สร้างการป้องปรามแบบบูรณาการต่อความท้าทายที่สำคัญต่อความมั่นคงของชาติสหรัฐรวมทั้งยับยั้งการแพร่กระจายข้อมูลบิดเบือนของจีนภายใต้การตรวจสอบอย่างละเอียดและกระบวนการประสานงานและขจัดความขัดแย้งของกระทรวงอีกด้วยนี่คือโฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐพูดนะฮะเมื่อเดือนมกราคม 2561 นะประมาณ 6 ปีที่แล้วสมัยนั้นนายเจมส์แมททิสรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เคยเปิดเผยยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของสหรัฐที่เชื่อมโยงกับภารกิจลับดังกล่าวมาแล้วเอกสารดังกล่าวเนี่ยท่านผู้ชมครับผมให้ดูนะ National Defense Summary เอกสารดังกล่าวอ้างถึงปฏิบัติการแผ่อิทธิพลของจีนว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาลปักกิ่งที่จะขับไล่กองทัพสหรัฐออกจากภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับในเอกสารนี้รายละเอียดที่กล่าวถึงจีนอยู่ที่หน้า 2 ของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของสหรัฐสมัยนายเจมส์แมททิสดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกลาโหมสรุปแล้วท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เห็นชัดแจ้งแดงแจ๋ประเด็นเรื่องโรคระบาดนั้นเกี่ยวโยงกับยุทธศาสตร์ความมั่นคงในระดับโลกและการปิดล้อมจีนของสหรัฐอเมริกาแน่นอนไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศหรือยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกก็ตามถ้ามองจากสถานการณ์ในฟิลิปปินส์วันนี้ในยุคที่ผู้นำเปลี่ยนจากโรดริโก ดูเตเต้ที่ญาติดีกับจีนมาเป็นเฟอร์ดินานด์ มาโกสจูเนียร์ที่จงใจเลยที่จะเปิดศึกกับจีนเต็มตัวในทะเลจีนตอนใต้ยิ่งเห็นได้ชัดว่าปฏิบัติการด้านข่าวสารของสหรัฐในวันนั้นเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนั้นมาออกดอกออกผลในวันนี้เอง เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากทำไมถึงสำคัญนะท่านผู้ชมเพราะว่าปัญหาของวัคซีนจีนที่พัฒนาจากเชื้อตายซีโนแวคและก็ซีโนฟาร์มนั้น ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น มีน้อยมากจนกระทั่งแทบไม่มีเลยผมเองนี่ฉีดซีโนฟาร์มมา3 เข็มผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดและที่น่าเสียใจคือปฏิบัติการลวงโลกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐในเรื่องของวัคซีนจีนนั้นมันทำให้คนในภูมิภาคนี้ตลอดจนประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดา นายแพทย์ต่างๆที่ของกระทรวงสาธารณสุขและนายแพทย์ทั่วๆไปเชื่อถือ 100% อันเป็นผลทำให้เกิดมีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บเยอะแยะมากจากการฉีดวัคซีนเทพที่น่าเสียใจก็คือว่ามีคนทำหนังสือร้องเรียนไปที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วท่านเลขากระทรวงคือคุณธนกฤษลงมารับท่านพูดจาชัดเจนนะฮะว่า คือคงจะฟังข้อมูลจากหมอในกระทรวงสาธารณสุขว่ายังไม่มีหมอคนไหนรับรองมาเลยมีคนเสียชีวิตมีลิ่มเลือดมีมะเร็งมีโรคหัวใจโน่นนี่นั่นผมอยากจะเรียนคุณธนกฤษให้ทราบนะว่าการทำหน้าที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการนั้นก็ทำถูกต้องแล้วแต่การจะมาปกป้องอะไรที่เวอร์โดยไม่มีข้อมูลหลักฐานหรือว่าข้อมูลต่างๆในโลกนี้ผมอยากให้คุณธนกฤษเปิดหูเปิดตาดูโลกซะบ้างนะฮะอย่ามองแต่เฉพาะคุณสมศักดิ์เทพสุทินและผลประโยชน์ที่อยู่ข้างหน้าโลกตอนนี้เขาฟ้องร้องกันทั่วไปหมดในอเมริกาเองก็มีการฟ้องร้องเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งศาลมีคำสั่งบังคับให้บริษัทที่ผลิตวัคซีนนั้นต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่าง แล้วเมื่อข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาแล้วความเป็นจริงที่มีหนึ่งเดียวก็ปรากฏออกมาชัดเจนที่อังกฤษเองขนาดแอสตราเซเนกายังต้องออกมายอมรับคุณธนกฤษครับแอสตราเซเนกาที่อังกฤษนอกจากยอมรับแล้วยังตัดสินใจที่จะถอนวัคซีนยี่ห้อแอสตราเซเนกาออกจากตลาดอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีอีกต่อไปแล้วเพราะว่าไม่กล้าที่จะทำต่อเนื่องจากว่ากลัวโดนฟ้องร้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะพอมาถึงเรื่องสุขภาพของคนแล้วเนี่ยผมคิดว่าความจริงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงสาธารณสุขของไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรียุคไหนสมัยไหนก็ไปไหนไม่รอดเพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นถูกบริหารจัดการโดยหมอที่อยู่ประจำกระทรวงสาธารณสุขผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยที่เคยมีไม่ว่าจะเป็นการสั่งยาสั่งของติดต่อต่างประเทศในเรื่องของการรักษาพยาบาลนั้นพวกหมอได้ประโยชน์หมดและพวกนี้ก็จะยอมให้พวกนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นยุคคุณอนุทินชาญวีรกุลที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขหรือหมอชลน่านหรือมาล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่จะทำอะไรก็ได้ในแง่ผลประโยชน์โดยเขาไม่ขวางแต่ขอให้กระโดดโลดเต้นเต้นรำทำเพลงไปตามเนื้อเพลงที่หมอกระทรวงสาธารณสุขบรรเลงให้ฟังผมเคยพูดให้ฟังแล้วคือเรื่องของการตัดยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรออกจากประเภทของยาที่สามารถจะรักษาโรคระบาดได้ทั้งที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และก็คุณธนกฤษนี่เองนะก็เป็นเลขาทั้งสมัยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณสมศักดิ์เป็นคนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ใช้ฟ้าทลายโจรในการรักษาโรคระบาดนี้คุณสมศักดิ์และคุณธนกฤษคุณจำได้ใช่ไหมแต่มาวันนี้พอเขาตัดออกจากบัญชีทำไมคุณสองคนถึงเป็นใบ้คุณเลิกทีได้ไหมเรื่องสร้างภาพของคุณความจริงที่มีหนึ่งเดียวนั้นคุณไม่มีหรอกคุณมีแต่ผลประโยชน์ที่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม